สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง pu pu channel handmade นะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนพรมเช็ดเท้าแบบวงกลมเป็นรูปหมีนะคะ แบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีกรรไกรค่ะ แล้วก็ห่วงถุงเท้าเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเราก็เตรียม แบบนี้ไว้ค่ะ ที่เราสอนใน EP ที่ 1 นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ช่องที่ 1 นะคะ ให้ใส่สีไปค่ะ1เส้น เพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ช่องที่2ค่ะ1เส้นค่ะ ช่องที่3 1เส้น แบบนี้ค่ะ ช่องที่4ค่ะ1เส้น ช่องที่5ก็เหมือนเดิมค่ะ1เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ แถวที่1เราจะทำช่องละ1เส้นทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แถวที่1จบแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นเป็นรูปหน้าหมีนะคะ หน้าหมีเราจะใช้สีเทาค่ะ แบบนี้นะคะ รอบหน้าหมีจะใช้สีเทานะคะ แถวที่2ค่ะ แถวที่2ก็ใส่1เส้นเหมือนกันค่ะ ช่องแรก1เส้น ช่องที่2 1เส้นค่ะ ช่องที่3 1เส้นนะคะ ช่องที่4ก็1เส้น จะได้ลักษณะนี้นะคะ แถวที่2เราจะทำช่องละ1เส้นไปจนจบแถวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จบแถวที่2เราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มแถวที่3ค่ะ แถวที่3ก็ใส่สีเดิมค่ะ ต่อไปแถวที่3เราจะทำเป็นช่องละ2เส้นนะคะ ช่องที่1 2เส้นในช่องเดียวกัน ช่องที่2 2เส้นในช่องเดียวกัน ช่องที่3 2เส้นในช่องเดียวกันนะคะ ช่องที่4 2เส้นในช่องเดียวกัน ค่ะทำแล้วงานจะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวแถวที่3นี้วน2ช่องละ2เส้น ไปจนจบแถวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จบแถวที่3แล้วนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มแถวที่4ค่ะ แถวที่4นะคะ ให้ทำช่องละเส้นค่ะ ใส่ช่องละเส้นนะคะ ใส่ช่องละเส้นไปจนจบแถวค่ะ ค่ะจะได้ลักษณะนี้นะคะ แถวที่4ให้วนช่องละเส้นไปจนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แถวที่4จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเริ่มแถวที่5ค่ะ แถวที่5เหมือนเดิมค่ะ ใส่ช่องละเส้นนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ช่องละเส้น ค่ะแถวที่5ใส่ช่องละเส้นแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะแถวที่5ทำจบแล้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เรามาเริ่มแถวที่6กันนะคะ แถวที่6จะเป็นตำแหน่งของลูกตาหมีนะคะ จะเป็นตำแหน่งของลูกตาหมีสีดำแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด3เส้นข้างละ3เส้นนะคะ เตรียมสีดำค่ะ ช่องที่1สีดำ1เส้นนะคะ ช่องที่2ช่องที่3ใส่ทั้งหมด3เส้นนะคะ ต่อไปค่ะ ใส่สีเทา 1 2 3 4ใส่สีเทาทั้งหมด4ช่องนะคะ ต่อไปค่ะ สีดำ 1 2 3จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ใส่สีเทานะคะ วนสีเทาค่ะ ใส่ช่องละเส้นนะคะ ค่ะจะได้ลักษณะนี้นะคะวนสีเทาไปจนรอบจนจบแถวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะที่6จบแล้วนะคะต่อไปมาเริ่มแถวที่7นะคะแถวที่7นี้เราจะใส่2เส้นในช่องเดียวกันนะคะแต่ยังคงเป็นตำแหน่งของลูกตาอยู่นะคะคือสีดำเราก็ใส่สีดำค่ะช่องแรกนะคะ2เส้น ช่องที่2ก็ใส่2เส้นสีดำนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะต่อไปช่องที่3เราจะใส่สีเทาค่ะ2เส้นในช่องเดียวกัน ช่องที่4เราก็ใส่สีเทา2เส้นในช่องเดียวกัน ช่องที่5 2เส้นในช่องเดียวกัน ช่องที่6 2เส้นในช่องเดียวกันนะคะ ช่องที่7ก็2เส้นในช่องเดียวกัน จะได้ลักษณะนี้นะคะพอมาถึงตรงนี้ตำแหน่งของลูกตานะคะเราก็ใส่สีดำค่ะ2เส้นในช่องเดียวกัน1ช่องที่1นะคะ ช่องต่อไป2เส้นในช่องเดียวกัน1 2จะได้ลักษณะนี้นะคะช่องต่อไปให้เราใส่สีเทาค่ะ2เส้นในช่องเดียวกัน1 2ช่องต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะสีเทา2เส้นในช่องเดียวกัน ช่องต่อไป2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ ค่ะจะได้งานลักษณะนี้นะคะแถวที่7จะทำ2เส้นในช่องเดียวกันไปจนจบแถวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ที่7จบแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะต่อไปเรามาเริ่มแถวที่8ค่ะแถวที่8เราจะใส่ช่องละ1เส้นนะคะ ใส่สีเดิมค่ะสีเทาช่องละ1เส้นค่ะ ค่ะจะได้งานลักษณะนี้นะคะแถวที่8ใส่ช่องละ1เส้นไปจนจบแถวค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จบแล้วนะคะเราจะได้แบบนี้นะคะต่อไปเริ่มแถวที่9ค่ะแถวที่9ก็เหมือนเดิมนะคะใส่ช่องละ1เส้นค่ะ ช่องละ1เส้นนะคะ ใส่สีเดิมค่ะช่องละ1เส้นค่ะ ค่ะ ใส่ช่องละ1เส้นแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แถวที่9จบแล้วนะคะจะได้แบบนี้นะคะงานก็จะกว้างขึ้นนะคะต่อไปมาเริ่มแถวที่10ค่ะแถวที่10ก็เหมือนเดิมนะคะเราก็ใส่ช่องละเส้นเหมือนเดิมค่ะ ค่ะจะได้ลักษณะนี้นะคะแถวที่10วนแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะวนช่องละเส้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แถวที่10ก็จบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่11ค่ะแถวที่11ก็เหมือนเดิมนะคะให้ช่องละเส้นค่ะ ใส่ช่องละเส้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะวนแบบนี้ช่องละเส้นไปจนจบแถวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แถวที่11แล้วนะคะจะได้ลักษณะนี้ค่ะต่อไปจะเป็นการทำหูนะคะ หูของหมีนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เราใส่สีเดิมค่ะคือสีเทานะคะ ให้หาตำแหน่งของหูหมีนะคะให้หาตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ เราจะทำช่วงตำแหน่งนี้นะคะ ให้หาตำแหน่งที่สวยงาม เราจะใช้ทั้งหมด4เส้นนะคะให้เราใส่เข้าไป4เส้น สอดงานเข้าไปเหมือนเดิมค่ะช่องละเส้นค่ะ ทำปกติเลยค่ะ1 2 3 4
อะไร
จะได้ลักษณะนี้ค่ะต่อไปพลิกกลับค่ะ
เริ่ม
ทำแถวต่อไปค่ะ4เส้น1
มี พวกลูกโป่งลูกโป่งเต็มไปหมดเลย
2 3 4ได้แบบนี้นะคะต่อไปพลิกกลับค่ะทำแถวที่3ค่ะแถวที่3นี้ช่องแรกไม่ต้องใส่นะคะให้ไปใส่ช่องที่2ค่ะ ใส่ทั้งหมด2เส้นนะคะ1ช่องต่อไปค่ะ2ได้แบบนี้ค่ะต่อไปพลิกกลับค่ะ พลิกกลับช่องสุดท้ายแถวสุดท้ายให้ใส่เส้นเดียวค่ะ จะได้งานลักษณะนี้นะคะ จากนั้นห่วงให้เราเก็บงานค่ะเหมือนเดิมค่ะให้เราเก็บงานเหมือนที่เราเคยทำนะคะ เก็บงานเลยค่ะ สอดเข้าใต้ค่ะ เข้าใต้ห่วงต่อไปนะคะ เก็บงานมัดค่ะ นะคะ เก็บให้มัดให้แน่นเลยนะคะต่อไปก็ซ่อนค่ะซ่อนปมแบบนี้เลยค่ะทำแบบนี้สองข้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็ใส่หูให้น้องหมีเสร็จเรียบร้อยนะคะได้ลักษณะนี้นะคะต่อไปเป็นการทำขอบนะคะขอบเราก็จะใช้สีอะไรก็ได้นะคะตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ ขอบนี่จะเริ่มจากตำแหน่งไหนก็ได้นะคะให้เราเริ่มที่ตำแหน่งไหนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ช่องละเส้นนะคะจะสลับสีหรือว่าใช้สีเดิมก็ได้นะคะ ใช้สีเดียวก็ได้นะคะให้สลับสีแบบนี้นะคะ ช่องละ1เส้นค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำไปจนรอบจนจบแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พรมเช็ดเท้าแบบวงกลมรูปหมีของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาสอนอีกรอติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ